เอาใครมาใส่นุก
เอาภาพนิ่งอย่างเดียว
เออพ่อครับฟาร์มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อตอนนี้ก็ไคแน่แล้วลูกเพราะว่ามีคนมาซอยลุงกับป้ามาซอย
เฮ้ยทำอย่างนั้น
ก็บ่ลำบาก คือแรกๆแล้ว
มันหกใส่ไฟ
หญ้าเจ้าของก็ตัดได้แล้ว
โอ้
มันจะไหม้ก่อนเด้
มันจะไหม้อะไปใส่ยังไงนี่ไม่มันไหม้เนี่ย
ก็
มันก็ใหม่เบิดแล้ว
โอ้ ไอ้ ไหม้ได้นี่มันไหม้นี่โอ้
มันไม่ใครซื้อ
เอาไหม้ใคร
ถ้ามีเวลาว่างก็พากันส่วนหมู่ส่วนพวกมา
อ๋อ
นั่งชมบรรยากาศ
มาตึกแหแล้วนี่วะครับพ่อ
ครับ
โอ้ยได้ปลาไป
นี่
ใส่
ดีเลย
เดี๋ยวอีกสักบ่เกิน2 เดือนน่ะปลาได้กิน
ฮะ
ไข่ใส่ดิ
คุณจะพูดครับเอง
ไหนคุณลองพูดค่ะสิครับพ่อ
พูดใครดี
คุณลองพูดดิ
ไม่พูดยังไงก็ได้หรอกพ่อไม่ได้พูดครับพูดขาได้หมดแหละ
เออ เออ
สำหรับพ่อมันไพเราะเพราะพริ้งหมดแหละเนาะไป
อืมใช่ใช่ครับ เอาคุณลองพูดค่ะกับพ่อสิ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้
คลิปลุกได้ไงเนี่ย
ได้สุดหรือยังสุดหรือยัง
สุกแล้วสุกอะไรอะลองชิมสิลองชิมสิ
ยัง
ผมเมื่อกลมกูเนี่ย